สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษ World Wide with English ประจำวันพุธที่ 1 มิถุนายน 2565 ค่ะ วันนี้ดิฉันเสาวภาค กัลยาณมิตรจากภาควิชาภาษาอังกฤษคณะมนุษยศาสตร์ มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ หัวข้อที่จะมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะคะ ก็จะพูดถึงเรื่องที่มาของกริยากลุ่มไม่ปกติในภาษาอังกฤษค่ะ Origin of English Irregular Verbs เชื่อว่านะคะท่านผู้ฟังหลายท่านนะคะที่เรียนภาษาอังกฤษมานะคะ เราจะต้องผ่านด่านเรื่องของ irregular verbs แล้วก็ regular verbs นะคะ ก็หมายถึงว่า กริยาเนี่ยนะคะเราจะต้องรู้ละว่ามี2กลุ่มใหญ่ๆนะคะในภาษาอังกฤษนะคะ regular verbs นะคะก็คือกริยากลุ่มปกติ ส่วน irregular verbs ก็คือกริยากลุ่มไม่ปกติ ทีนี้เนี่ยคำว่าปกตินะคะหมายความว่าอย่างไรนะคะ regular verbs นะคะในกลุ่มปกตินะคะก็อย่างเช่นเวลาเราพูดถึงคำว่า walk เดินอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราก็เติม ed นะคะในกรณีที่เป็น past tense นะคะหมายถึงกริยาที่ จะบอกหรือเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับในอดีตนะคะ ซึ่งเราจะเรียกกันย่อๆว่านะคะ verb ช่อง2นะคะ แล้วก็ในกรณีของ verb ช่อง 3 ก็ใช้เหมือนกันก็คือเติม ed นะคะ เราเรียกว่า past participle นะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราพูด walk นะคะพอเป็นอดีตแล้วก็เติม ed นะคะออกเสียง walked นะคะ ช่อง 3 ก็เหมือนกันนะคะ walked นะคะ อันนี้คือกริยาในรูปของ regular นะคะ สรุปแล้วเนี่ยกริยาภาษาอังกฤษเนี่ยส่วนใหญ่นะในปัจจุบัน เวลาทำเป็นอดีตนะคะ หรือกริยาช่องที่2นะคะกับเวลาทำเป็น past participle หรือ verb ช่องที่ 3 เนี่ยเขาก็ใช้วิธีการเติม ed เข้าไปนะคะ เวลาที่เราเขียนนะคะ ส่วนเรื่องของการออกเสียงนะคะ ed ก็อาจจะออกเสียงเป็นเถอะนะคะ อย่างเช่น walked เมื่อกี้นะคะ หรือว่าอาจจะออกเสียงเป็น the ก็ได้นะคะ อย่างเช่น เราพูดถึง love อย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเป็นอดีตก็ loved อย่างเงี้ยนะคะ หรืออาจจะออกเป็นเอิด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 อย่างนี้ก็ได้นะคะ อย่างเช่น rent ที่แปลว่าเช่านะคะ พอเป็นช่องที่ 2 และช่องที่ 3 เราก็เติม ed นะคะ ออกเสียงว่า rented อย่างนี้เป็นต้นนะคะ พวกนี้นะคะจะเป็นกริยาในกลุ่ม regular นะคะ ปกติก็คือ มันเยอะอะนะคะ โดยทั่วไปเราก็ ใช้วิธีการเติม ed นะคะ ทีนี้มันจะมีอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นชนกลุ่มน้อยในปัจจุบันนะคะ ก็คือ irregular verbs นะคะ Irregular verbs เนี่ย ไม่ปกติยังไงนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ verb to be นะคะ เวลาเราจะพูดถึงปัจจุบันหรือช่องที่ 1 ใช่ไหมคะ เราก็กระจายนะคะเป็น is am are นะคะ ช่องที่ 2 เป็นอดีตนะคะ past tense เราก็กระจายเป็น was were อย่างเงี้ยนะคะ ช่องที่ 3 past participle นะคะ เราก็กระจายออกมาเป็น been นะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามันไม่ปกติ มันไม่เหมือนเพื่อนๆนะคะ เป็นชนกลุ่มน้อย เพราะว่า ช่อง 2 อดีตกับช่องที่ 3 past participle นะคะ ไม่ได้ใช้วิธีการเติม ed นะคะ ก็มีทั้งเปลี่ยนเสียงสระบ้างนะคะ หรืออาจจะเป็นกรณีของการ คงรูปนะคะ ก็คือไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะคะ อย่างเช่น cut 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 ที่แปลว่าตัดนะคะ ช่อง 1 ช่อง 2 ช่อง 3 เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้เรียนภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะต้องผ่านด่านตรงนี้นะคะ ซึ่ง irregular verbs เนี่ยก็เหมือนเป็นกับดักเนาะ เป็นชนกลุ่มน้อยแต่ว่าชอบสร้างกับดักให้กับพวกเรานะคะ บางทีเราก็ไปเผลอเติม ed อย่างนี้บ้างนะคะ เหมือน regular verbs ทั่วไปนะคะ ทั้งที่เราจะต้องเปลี่ยนพวกเสียงสระ แล้วก็เปลี่ยนรูปในการสะกดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นชนกลุ่มน้อยนะคะ แต่ว่าก็มีพลังในการที่ทำให้เราเนี่ยต้องลำบากเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ส่วนใหญ่เราก็จะบอกให้เด็กๆท่องเอานะคะว่า irregular verbs เนี่ย มีตัวไหนบ้างนะคะ ถามว่า irregular verbs ในปัจจุบันมีเยอะไหมนะคะ จากที่ค้นข้อมูลมาก็ราวๆ 200 คำนะคะ เพราะฉะนั้นก็ท่อง 200 คำนี้ให้ได้นะคะ แล้วก็ที่เหลือเราก็จะรู้แล้วว่าใช้วิธีการเติม ed นะคะ ถ้าจะสร้างกริยาช่องที่ 2 แล้วก็ช่องที่ 3 นะคะ ส่วนกริยาตัวไหนที่ลงท้ายด้วย e อยู่แล้ว เราก็เติมแค่ d dog เข้าไปนะคะ โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะ ก็คือมี 2 กลุ่มใหญ่ๆละที่เราจะต้องเผชิญนะคะ ทีนี้วันนี้ค่ะอยากจะมาพูดถึงที่มานะคะ origin นะคะของกริยากลุ่ม irregular นะคะ ก็คือกลุ่มไม่ปกตินะคะ ว่าทำไมมันถึงไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขานะคะ ทีนี้เนี่ยมุมมองในปัจจุบันเนี่ยเราเรียกมัน irregular เพราะว่ามันมีใช้ไม่กี่คำเหมือน 200 คำอะนะคะ โดยประมาณนะคะ เราเรียกอย่างนั้นเราก็มีความรู้สึกว่าเขาทำตัวไม่ปกติอะนะคะ แต่ว่า เคยตั้งคำถามไหมคะว่าอ้าวแล้วทำไมมันถึงไม่ปกติ มันถึงไม่เหมือนกับเพื่อนๆเขานะคะ ก็วันนี้จะมาเล่าสู่กันฟังนะคะฟังเล่นๆสบายๆแล้วกันนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราดูถึงที่มาที่ไปของ irregular verbs นะคะ ดั้งเดิมเนี่ยเขาไม่ได้ irregular นะคะก็เขาเป็นกริยาปกติทั่วไปนะคะทีนี้ถามว่าดั้งเดิมเนี่ย ดั้งเดิมสักแค่ไหนนะคะก็ย้อนไปไกลนิดนึงนะคะ กริยากลุ่มไม่ปกติเนี่ยนะคะ ให้เดาได้เลยว่าเป็นกริยาที่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมีชีวิตยืนยาวมาตั้งแต่สมัย Old English นะคะคือมาตั้งแต่ยุคอังกฤษโบราณนะคะยุคเก่านะคะซึ่งถ้าท่านผู้ฟังติดตามดิฉันจัดรายการมาเรื่อยๆเนี่ยนะคะก็จะเห็นว่าได้มีการเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ ยุค Old English Middle English Modern English นะคะOld English นี้ก็ทบทวนกันนิดหนึ่งนะคะก็ราวๆศตวรรษที่5นะคะถึงศตวรรษที่11นะคะคศ.นี้ก็ประมาณคศ.450นะคะถึงคศ. 1150 โดยประมาณนะคะนี่แหละค่ะเป็นยุค Old English นะคะหลังจากนั้นก็จะเป็นอังกฤษยุคกลางนะคะ Middle English นะคะแล้วก็ตามด้วยอังกฤษยุคปัจจุบันนะคะ Modern English นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเห็นกริยากลุ่มไม่ปกติ200กว่าคำเนี่ยก็เดาได้เลยว่า เขาอยู่รอดปลอดภัยมานะคะ ตั้งแต่อดีตกาลจนถึงปัจจุบันนะคะทีนี้ตรงนี้หมายความว่ายังไงนะคะแท้ที่จริงแล้วเนี่ยกริยากลุ่ม irregular ที่เราเรียกไม่ปกติไม่ปกตินะคะเปลี่ยนเสียงสระคงเสียงสระอะไรอย่างเงี้ยนะคะแท้ที่จริงแล้วในสมัย Old English เนี่ยนะคะถือเป็นเรื่องปกตินะคะเพราะฉะนั้น ไม่ได้ว่าพิสดารอะไรนะคะเพราะว่าอะไรในสมัย Old English นะคะกริยาเนี่ยก็ไม่ใช่200คำละนะคะที่จะเป็นไม่ปกตินะคะเพราะฉะนั้นก็จำนวนไม่น้อยเลยนะคะ ที่ ใช้วิธีการเปลี่ยนเสียงสระนะคะของรากศัพท์นะคะเวลาที่ จะทำเป็นอดีตอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็สรุปแล้วนะคะในสมัย Old English นะคะมีกริยาจำนวนไม่น้อยเลยนะคะที่ใช้วิธีการเปลี่ยนเสียงสระนะคะแล้วบอกtense นะคะบอกกาลเวลาในอดีตนะคะแล้วก็ยังบอกเรื่องอื่นๆเกี่ยวกับไวยากรณ์อีกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแท้ที่จริงแล้ว irregular เนี่ยจริงๆเขาดั้งเดิมเขาก็ regular นะคะเขาก็ปกติในสมัย Old English เพียงแต่ว่ากาลเวลาผ่านไปเข้าสู่อังกฤษยุคกลางนะคะ พวกกริยาที่มีการเปลี่ยนเสียงสระอะไรต่างๆเหล่านี้เขาเรียกว่าอะไรพ่ายแพ้นะคะกับกลุ่มที่ใช้วิธีการเติม ed นั่นเองนะคะ ในสมัย Old English นะคะ ภาษาอังกฤษยุคเก่าหรือยุคโบราณเนี่ยนะคะ กริยาที่ใช้เนี่ยนะคะมี 4 กลุ่มนะคะ แต่ว่ากลุ่มหลักๆเนี่ยจะมีอยู่ 2 กลุ่มนะคะ ก็คือกลุ่ม strong verbs นะคะ strong ที่เราแปลว่าเข้มแข็งแข็งแรงนะคะกลุ่ม strong verbs นะคะ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่ม weak verbs นะคะ weak W E A K weak นะคะ กลุ่ม strong verbs ใน Old English เนี่ยแหละค่ะ ที่เหลือรอดปลอดภัยมานะคะ กลายเป็น 200 กว่าคำโดยประมาณในของกลุ่ม irregular verbs ในปัจจุบันนะคะเพราะฉะนั้นหมายความว่าเวลาเราเห็นกริยารูปไม่ปกตินะคะ ที่เวลาเปลี่ยนเสียงสระหรือว่าคงรูปเนี่ยนะคะ ในปัจจุบันเนี่ยถึงแม้เป็นชนกลุ่มน้อยเนี่ย แต่สมัยโบราณเนี่ยเขาไม่ใช่ชนกลุ่มน้อยค่ะนะคะ เขาก็คือ strong verbs นะคะ ก็มีไม่น้อยนะคะ ที่แน่ๆก็มากกว่า 200 คำแหละนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย irregular ในปัจจุบันแท้ที่จริงในอดีตเขาไม่ใช่ irregular หรอกนะคะ เขาก็ regular เนี่ยแหละค่ะนะคะ ก็เป็นกริยาปกติทั่วไปนะคะกลุ่ม strong verbs หมายความว่ายังไงนะคะ ก็คือภาษาอังกฤษในยุคเก่าเนี่ยนะคะ verb กลุ่มไหนที่อยู่ในกลุ่ม strong verbs เนี่ย เวลาที่จะบอกอดีตนะคะ ก็ใช้วิธีการเปลี่ยนเสียงสระนะคะ ก็คือใช้วิธีการ ablaut นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะอันนี้แหละค่ะ ก็จึงเป็นสิ่งที่เราพบในปัจจุบันนะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะ อย่างเช่นคำว่าเขียนเนี่ยนะคะ write เนี่ย สมัย Old English นะคะ ก็คือ written นะคะ written นะคะพอเป็นอดีตก็จะเปลี่ยนเสียงนะคะ จากสระ e written เนี่ย กลายเป็นสระ r นะคะ ก็ออกเสียงว่า wrote อย่างนี้นะคะ หรืออย่างเช่นคำว่า bid นะคะ ที่แปลว่าสั่งนะคะ beodan นะคะ beodan นะคะ เวลาเป็นอดีตก็ beod นะคะ beod อย่างนี้นะคะหรืออย่างเช่นคำว่า findan นะคะ findan นะคะ เดาได้ไหมคะว่าแปลว่าอะไรในปัจจุบันนะคะ findan F I N D A N นะคะ ก็คือคำว่า find ในปัจจุบันนะคะ ที่แปลว่าหาพบนะคะเปลี่ยนเสียงสระค่ะ มาเป็น find find นะคะ เพื่อบอกอดีตนะคะ ส่วนคำว่าขโมยนะคะ steal นะคะ สมัย Old English ก็คือ stelan นะคะ stelan นะคะ พอเป็นอดีตก็เปลี่ยนเสียงสระเป็น stale นะคะ stale หรืออย่างเช่น speak นะคะ ที่แปลว่าพูดในปัจจุบันนะคะ สมัย Old English ก็คือ sprekan นะคะ sprekan นะคะ พอเป็นอดีตก็ sprek นะคะ sprek นะคะ คำว่ายืนค่ะ stand นะคะ สมัยก่อนก็คือ standan นะคะ standan พอเป็นอดีตก็ stod นะคะ stod นะคะคำว่าคาดเดานะคะ redan redan นะคะถ้าเป็นอดีตก็เปลี่ยนเสียงสระเป็นสระ a ค่ะ read read นะคะ ทั้งหมดเนี่ยนะคะคือ strong verbs นะคะก็เป็นเพียงตัวอย่างนะคะ จริงๆแล้ว strong verbs ในภาษา Old English นะคะก็มีด้วยกัน 7 กลุ่มย่อยนะคะเพราะฉะนั้นกริยาที่ไล่เรียงให้ฟังเมื่อกี้ก็คือเป็นตัวแทนของแต่ละกลุ่มย่อยนั่นเองนะคะแต่หลักๆเลยคือไม่ว่าจะเป็นกลุ่มย่อยไหนนะคะใช้วิธีของ ablaut นะคะคือการเปลี่ยนเสียงสระนะคะเพื่อบอก past tense นะคะจริงๆเนี่ยเวลาที่เปลี่ยนเป็น past tense เนี่ยมันยังมีแยกย่อยอีกเยอะนะคะเพราะว่า ภาษาอังกฤษยุคโบราณเนี่ยนะคะ เขาเปลี่ยนแปลงเสียงสระนะคะออกมาหลากหลายพอสมควรนะคะใน past tense ต้องดูต่อว่า ใช้กับประธานเอกพจน์หรือพหูพจน์นะคะ ดูต่อว่าเป็นประโยคบอกเล่าประโยคคำสั่งอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็ ดูซิว่านามที่เราใช้คู่กันเนี่ยนะคะเขาเป็นประธานหรือว่าเป็นกรรมหรือแสดงความเป็นเจ้าของนะคะหรือว่าเป็นกรรมของบุพบทอย่างนี้เป็นต้นนะคะ จากที่เล่ามาตรงนี้ก็จะเห็นว่าการใช้กริยาในสมัย Old English ซับซ้อนไม่ใช่น้อยนะคะเพราะฉะนั้นกลุ่ม strong verbs เนี่ยถ้าเรามองจากตรงนี้นะคะก็ถือว่ายากทีเดียวนะคะเพราะว่ามันมี 7 กลุ่มย่อยแล้วก็การเปลี่ยนเสียงสระเนี่ยนะคะก็หลากหลายกันไปนะคะ ในขณะที่นะคะ weak verbs ในสมัย Old English นะคะก็จะง่ายกว่านะคะก็คือส่วนใหญ่แล้วจะเติม de เข้าไปหรือว่าเติม don เข้าไปนะคะมักจะพบเคสเติม de เวลาที่นะคะ คำนามที่มาคู่กันเป็นเอกพจน์นะคะแล้วก็เติม don เข้าไปนะคะเมื่อคำนามนั้นเป็นพหูพจน์นะคะเติมเข้าไปเพื่อบอก past tense นะคะเพราะฉะนั้นอย่างเช่นคำว่ารักนะคะ love เนี่ยนะคะก็มาจากสมัย Old English แต่อยู่ในกลุ่ม weak verbs นะคะ lufian นะคะ lufian นะคะพอเป็นอดีตก็ lufod นะคะ lufod นะคะ ก็เติม de เข้าไปนะคะ จะเห็นว่า มันง่ายกว่านะคะจริงๆใน weak verbs นี่มี 3 กลุ่มย่อยนะคะแต่ว่าก็จะวนๆเวียนๆกับการเติม de หรือ don เข้าไปนะคะ ทีนี้นะคะก็พอกาลเวลาผ่านไป เข้าสู่ยุค Middle English นะคะราวๆศตวรรษที่ 11 เนี่ยนะคะ ฝรั่งเศสเข้ามายึดใช่ไหมคะแล้วก็อย่างที่เคยเล่านะคะ บรรดา scholars นักการศึกษานะคะคนชนชั้นสูงต่างๆนะคะหรือผู้ที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องระเบียบต่างๆของการใช้ภาษาอะไรพวกนี้นะคะก็นิยมที่จะใช้ภาษาฝรั่งเศสมากกว่า เพราะนั้นใครเป็นคนพูดภาษาอังกฤษก็จะเป็นคนธรรมดานี่แหละค่ะนะคะชาวบ้านต่างๆของเราเนี่ยแหละนะคะ นั่นหมายความว่า เวลาที่ไม่มีนะคะพวกนักการศึกษาดูแลเงี้ยภาษามันก็เรียกว่าอะไร ก็เปลี่ยนแปลงได้เร็วขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจากที่ซับซ้อนแบบ strong verbs นะคะเปลี่ยนกริยานะคะได้หลากหลายอย่างนี้ ก็มาสู่การเป็น weak verbs มากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะคะ strong verbs เนี่ย ก็จะกลายเป็น weak verbs และกลายเป็น regular verbs ในปัจจุบันนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น คำว่าอบขนมนะคะ bake นะคะปัจจุบันก็เป็น regular verb นะคะเติม d dog เข้าไปออกเสียงว่า baked อย่างเงี้ยนะคะซึ่งสมัย Old English นะคะ ดั้งเดิมเนี่ยก็คือ bacan นะคะ bacan แล้วก็เปลี่ยนเสียงสระเป็น bok bok นะคะ ซึ่งดั้งเดิมเขาเป็นกลุ่ม strong verbs แล้วมาในยุค Middle English มาเรื่อยๆ ก็เปลี่ยนมาเป็น weak verbs นะคะ ก็คือ กลายเป็นเติม de don เข้าไปง่ายกว่านะคะ หรืออย่างคำว่าปีนนะคะ climban climban นะคะดั้งเดิมเป็นกลุ่ม strong verbs นะคะ พอเป็นอดีตเนี่ยอ่านว่า climbed climbed นะคะ ทีนี้ก็กลายมาเป็น weak verbs นะคะ ซึ่งเราเห็นในปัจจุบันก็คือ climb climbed เติม ed เข้าไปนะคะ อันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปนะคะของ irregular verbs นะคะว่า สมาชิกนะคะ เขาน้อยลงน้อยลงน้อยลงนะคะภาษามีการปรับเปลี่ยนจากยากไปง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ด้วยอิทธิพลภายนอกต่างๆ อย่างที่ได้เล่าให้ฟังนะคะ ก็กลายเป็นกลุ่มที่เป็น weak verbs มากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันนะคะเราก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่แล้วเราจะเติม ed นะคะ เวลาที่เป็นอดีตนะคะ อ้าวแล้วกลุ่มที่ยังคง ใช้วิธีการเปลี่ยนเสียงสระนะคะทำไมยังอยู่รอดได้ถึงทุกวันนี้นะคะ200 กว่าคำตรงนี้นะคะ irregular verbs ตรงนี้นะคะเขาอยู่รอดเพราะว่าอะไร เพราะว่ามักจะเป็นคำที่ใช้บ่อยๆในชีวิตประจำวันนะคะ ยกตัวอย่างคำว่า กินอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ eat ate eaten นะคะ นอนนะคะ sleep slept slept นะคะคำว่าดื่มอย่างเงี้ย drink drank drunk นะคะคำว่ายืนนะคะ stand stood stood นะคะคำว่าให้อย่างเงี้ย give gave given นะคะ find found found หาจนพบอะไรพวกนี้ หรืออย่างเช่น verb to be นี่ชัดเจนใช้บ่อยมากนะคะ is am are was were แล้วก็ be นะคะ ดั้งเดิมเขาเคยเป็นยังไงนะคะ ก็ยังคงความเรียกว่าอะไร ยังคงใช้วิธีการของ ablaut อยู่นะคะ เหมือนสมัย Old English นั่นเอง เพียงแต่ว่า สมาชิกน้อยลงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้อยู่รอดได้เพราะว่าใช้ติดปาก เป็นคำพื้นๆ เป็น common words นะคะ ใช้ในชีวิตประจำวัน ก็เลยยังคงอยู่ได้จนถึงปัจจุบันนะคะ สำหรับกริยาอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ คือดั้งเดิมเนี่ยเป็น strong verbs นะคะ พอกาลเวลาผ่านไปก็มีแบบว่า ใช้ทั้งแบบ weak แบบ strong คู่กันนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น dream นะคะ ที่แปลว่าฝันนะคะ เราสามารถเติม ed ก็ได้ หรือว่าเปลี่ยนเสียงสระก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะเป็น dreamed หรือว่า dreamt อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็มีที่มาคู่กันนะคะ เหมือนกับตัดสินใจไม่ได้ว่าจะไปทางไหน ก็คือใช้เยอะพอสมควรนะคะ เพียงแต่ว่าไม่ถึงกับเลือนหายไปเป็น weak verb นะคะ ส่วนในทางกลับกันนะคะ weak verb ที่เป็นลักษณะของ strong verbs เนี่ยนะคะ จาก weak กลายเป็น strong มีไหม มี แต่ว่าก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น verb to have นะคะ สมัย Old English เขาอยู่กลุ่ม weak verbs นะคะ ออกเสียงว่ายังไง หับบ้านนะคะ หับบ้านนะคะ พอเป็นอดีตก็ haved haved นะคะ พอ กาลเวลาผ่านไปนะคะ ก็กลายเป็น had นั่นเองนะคะ คือดั้งเดิมอยู่กลุ่ม weak นะคะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเป็นกลุ่ม strong นะคะ คือใช้เปลี่ยนเสียงสระจริงๆเนี่ยนะคะ เขาก็เปลี่ยนเสียงสระอยู่แล้ว แล้วก็เพียงแต่ว่าเขาลงท้ายด้วย de อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเติม ed เข้าไปอีกนะคะ ก็เป็น had อยู่แล้วก็เป็นอย่างนี้ต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทั้งหมดนี้นะคะก็นำมาเล่าสู่กันฟังนะคะว่า Irregular verbs นะคะ กริยาในกลุ่มไม่ปกติที่มีอยู่ประมาณ 200 คำในปัจจุบันเนี่ยแท้ที่จริงแต่เดิมเนี่ยในสมัย Old English เขาก็ปกติดีอยู่ เพียงแต่ว่า เขาเลือนหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ส่วนคำไหนที่ใช้บ่อยๆ ก็ยังอยู่รอดมาได้ถึงปัจจุบันนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นเกร็ดนะคะ เกร็ดความรู้นะคะ เผื่อ เผื่อไป เล่าสู่กันฟังนะคะ ก็จะได้เข้าใจมากขึ้นว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ข้อมูลนะคะจาก YouTube นะคะ Why do we have irregular verbs นะคะ จาก Wall Street English นะคะ จาก O English Online นะคะ O English Verb Conjugation นะคะ และจาก Bosworth Toller's Anglo-Saxon Dictionary Online ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ดีมาก ๆ เลยนะคะ วันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วนะคะ ดิฉันสาวภาคกัลยาณมิตรจากภาควิชาภาษาอังกฤษ คณะมนุษยศาสตร์ก็จะมาพบกับท่านผู้ฟังนะคะ ทุกวันพุธที่ 1 และพุธที่ 3 ของเดือนค่ะ ถ้าท่านพลาดรับฟังนะคะ ทางวิทยุก็สามารถติดตามได้ค่ะ ทาง YouTube นะคะ พิมพ์คำว่า NURADIO นะคะ แล้วก็เลือกรายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้ดิฉันขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ